แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องเศร้าวันนี้ที่หลายๆคนติดตามข่าวนะ
ครับ อือฮึครับ
โดยเฉพาะคุณก็ต้องติดตาม เพราะว่าคุณเป็นสายกีฬาแล้วน้องคนนี้
อา
ก็คืออยู่ในหนึ่งในสิบสามนักฟุตบอลหมูป่าจำได้ไหม
อืม โอ้โฮ นานแล้วนะใช่
ตอนนั้นน่ะใช่
ครับ
นะที่ทีมหมูป่าอะคาเดมี่เนี่ยเขาใช้ชื่อเนี้ยที่ไปติดถ้ำหลวงเชียงรายเมื่อหลายปีก่อน
ครับ ครับ
นะปรากฏว่าหลังจากที่เรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้วก็ทุกคนก็ใช้ชีวิตกัน
อืม ในเรื่องของความฝันของเขาด้วย
ที่ประเทศอังกฤษใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยมีข่าวว่าน้องเสียชีวิตค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้อง ครับ
นะคะซึ่งตอนที่เราอ่านข่าวเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเราก็ยังงงกันอยู่ว่า
ครับ
น้องเนี่ยเอ่อเสียชีวิตได้อย่างไร
ครับ
ประสบอุบัติเหตุอะไร
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็เห็นบอกว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยทางญาติๆเองคือผู้สื่อข่าวก็ตามไปไปไป
ครับ ครับ
ที่บ้านญาติแหละ
อืม
นะคะที่อำเภอแม่สายเชียงรายซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนไทยเมียนมาซึ่งเป็นบ้านของน้องดอมเนี่ยนะคะหนึ่งในเยาวชนที่นะบอกว่าน้องเสียชีวิตที่อังกฤษเนี่ยนะคะญาติน้องดอมบอกว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ
ครับ ครับ อืม ครับ
การเสียชีวิตได้
ครับ
เดี๋ยวต้องรอให้ต้นสังกัดที่ประเทศอังกฤษได้แถลงรายละเอียดก่อนนะคะแต่ว่าก็มีหลายองค์กรหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างพระเจ้าอินสารวัดพระธาตุดอยว่าวซึ่งเป็นเอ่อของวัดดอยว่าวตำบลเวียงพังคำซึ่งน้องดอมเคยเป็นลูกศิษย์วัด
อืม ถูกต้องครับ ครับ
นะท่านก็โพสต์ภาพน้อง
ครับ
นะคะแล้วก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของแม่น้อยที่สูญเสียน้องดอมนะคะ
ครับ
เออแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าน้องน้องล้มหรอ
เห็นว่าตามรายงาน
แต่ว่ายังไม่ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการใช่ครับ
โอ้เนี่ยค่ะ
ครับ
คือเราได้เห็นภาพตั้งแต่ตอนที่น้องติดอยู่ในถ้ำหลวง
อืมใช่
เห็นภาพเขาเรียกอะไรนะความเติบโตของน้อง
ใช่
ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นในด้านการศึกษา
ครับ อืม
การกีฬา
ครับ
แล้วก็จนน้องทราบว่าน้องได้ทุนแล้วก็ไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษนะคะมีภาพน้องทำกิจกรรมถ้าใครที่เป็น
อืม ใช่
เอฟ ซี เนาะตอนนั้นแต่ละคนก็จะมี
อืม
เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ประมาณนั้น
เออนะคะก็เห็นภาพน้องทำกิจกรรมที่ประเทศอังกฤษต่อเนื่อง
ครับ
ผ่านทาง ไอ จี ดอมจุดศูนย์ศูนย์สาม
อืม
จนกระทั่งมันเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น
ใช่ นะครับ
เออ
ก็เดี๋ยวคงได้รอเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งว่า
อืม
สาเหตุมันมีที่มายังไง เกิด เกิดจากอะไร
อืม
บ กันบ้างนะครับเดี๋ยวคงจะได้ทราบรายละเอียดกัน
ค่ะนะคะ
ก็ยังไงต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้อง